ยังไง <laughs> ยังไงต่อ แล้วพิมพ์ยังไง ไม่ใช่ เริ่มโพลเหรอ ทักทายคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ เป็นการทดลอง สวัสดีคุณพี่นะคะ คุณพี่บี สวัสดีครับ พี่ศิรวิทย์ สวัสดีนะคะ ไหน อ้าว <laughs> ขอจอขอใจให้ทองดีได้นะคะพี่ๆ นะคะผม พี่ใจดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีครับ พี่ศิรวิทย์ สวัสดีนะครับ ป้อนทองดีได้นะคะผม คุณพ่อคุณแม่จ๋า สวัสดีคุณแม่นะครับ คุณแม่กร สวัสดีนะครับ ทักทายคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แวะทองดีก่อนได้นะคะ คุณพ่อจ๋า คุณแม่จ๋า ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ แวะป้อนน้องได้นะคะพี่ๆจ๋า สวัสดีคุณแม่เมรี่คริสต์มาสนะคะแม่จ๋า แม่จ๋าแวะทองดีด้วยนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนหนีอย่าเพิ่งเลยผ่านน้องไปไหนเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ป้อนน้องได้นะคะพี่ๆจ๋านะคะผม เมตตาช่องเล็กๆช่องน้อยๆตรงนี้ด้วยนะคะ ท่านละเล็กท่านละน้อยได้นะคะพี่ๆจ๋านะคะ ขยับตะกร้าป้อนผลไม้น้องได้นะคะ
แม่มีหน้ากากอนามัยไหม
หืม
มีหน้ากากอนามัยไหม
มีหรือเปล่าอยู่ในห้องไปดูสิ
แมสอะ
นั่นแหละไม่มีหรอกมั้งไปดูดู น
เออี่
พ่อควานมันเป็นอย่างนี้
ไลฟ์สดนะ
เออ
แล้ว
ไม่มันเป็นของอันนั้นน่ะมันเป็นของ
อ๋อที่ว่าเธอว่าหมอนหินคนนั่นแหละ
เออใช่มาให้ทดลองเขาให้ทดลองแล้วเราทดลอง
อ๋อเธอขึ้นบ้านได้เลย
ใช่ สวัสดีคุณพี่โซฟาครับ อ้าว <laughs> คืออะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นแหมพี่ชายสวัสดีครับ ทักทายคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ป้อนน้องทองดีได้นะคะแม่ๆนะคะ เมตตาทองดีได้นะคะ คุณพี่ไอน้องเลิฟสวัสดีครับ ทักทายคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะคุณพี่การ1234สวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่ทุกท่านเลยนะครับผมคุณพี่ใจดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ป้อนผลไม้น้องได้นะคะพี่ๆจ๋านะคะ ขยับตะกร้าเมตตาน้องได้นะคะ พี่จ๋าใจดีพี่จ๋าใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ยังคงเฝ้ารอความรักความเมตตานะคะ จากพี่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอยู่นะคะ พี่อัมพันธ์สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่ๆจ๋านะคะ เชือกนี้ชื่อว่าน้องทองดีนะคะพี่ๆจ๋า น้องทองดีมาขึ้นไลฟ์นะคะ เพื่อที่จะ มาหาคะแนนนะคะ สมทบ ค่าอ้อยค่าหญ้าไว้กินไว้ทานนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ ฝากเมตตาน้องด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ท่านละเล็กท่านละน้อยได้นะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะคะ น้องทองดีเป็นน้องช้างที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แต่ว่าน้องทองดีไม่ได้เป็นช้างในโครงการนะคะ พ่อควานแม่ควานก็มาขึ้นไลฟ์นะคะ เพื่อที่จะมาหาคะแนนนะคะ ไปสมทบต่อยอดค่าอ้อยค่าหญ้าให้ทองดีไว้กินไว้ทานนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะ ป้อนน้องได้นะคะพี่ๆจ๋า ป้อนผลไม้น้องทองดีก่อนได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ โอ้ย พวกมันตก <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับคุณพ่อจ๋าใจดี คุณพี่จ๋าใจบุญทุกท่านเลยนะคะ พี่มอส สวัสดีค่ะ ทักทายพี่มอสนะคะ พี่จ๋า ป้อนน้องทองดีได้นะคะ พี่ๆจ๋านะคะ ท่านละเล็กท่านละน้อยได้นะคะผม ขอบพระคุณที่กดติดตามทองดีนะคะ พี่มอสนะคะ ขอบคุณที่เคาะหัวใจให้ทองดีด้วยนะคะ ทักทายคุณย่ายา คุณพี่จูนนะคะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แวะป้อนผลไม้สุดหล่อทองดีได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เมตตาทองดีด้วยนะคะ น้องทองดีมาขึ้นไลฟ์เพื่อที่จะหาคะแนนสมทบค่าอ้อยค่าหญ้านะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ฝากอ้อนๆนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะคะ ฝากเมตตาน้องทองดีกันก่อนได้นะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ท่านละเล็กท่านละน้อยได้นะคะ แม่แม่จ๋านะคะผม อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านช่องเล็กๆช่องน้อยๆตรงนี้นะคะ พี่ๆจ๋า ขอจอขอใจให้ทองดีได้นะคะ พี่ๆจ๋านะคะผม อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านน้องไปไหนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบจากพี่มอสครับที่มอบให้ทองดีนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋านะคะ ช่วงนี้ก็เดือนแห่งความรักเนาะคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะผม วันแห่งความรักที่มีให้เธอทุกวันภาษา ขอจอขอใจให้ทองดีก่อนนะคะ พี่ๆจ๋า ฝากพี่ผู้ใหญ่ใจดีเมตตาทองดีกันก่อนได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะผม ผลไม้น้องทองดีชุดละ50นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ชุดละ 50 บาท 50 คะแนนนะคะ ยังคงเฝ้ารอยังคงเฝ้าคอยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า รายละเอียดการป้อนรายละเอียดการโยนคะแนนนะคะ จะอยู่ที่ข้อความบรรทัดสุดท้ายนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นเนาะก็จะอยู่อีกช่องทางหนึ่งก็คือหน้าโปรไฟล์ของน้องทองดีนะคะ พี่ๆใจดีทุกท่านเลยนะคะ ฝากเมตตาน้องช้างทั้งสองเชือกได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ยินดีต้อนรับนะคะ พี่สุภาพรสวัสดีครับ พี่มอสเคาะใจให้รัวๆเลยนะคะ ผมกราบขอบพระคุณนะคะผม จะหลับแล้ว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอมันเริ่ม มันเหมือนแบบไม่มีเพื่อนคุยเนาะ มันก็จะแบบวนมาพูดคำเดิมๆ คำซ้ำๆ แล้วเหมือนกล่อมตัวเองนอนเลยตอนเนี้ย นอนศาลาหลับตาแม่สิกล่อม เด็มเด็มเด็มทะดะเด็มเด็มเด็ม เด็มเด็มเด็มทะดะเด็มทะเด็มเทม สวัสดีครับคุณพี่พาวเวอร์นะคะ สวัสดีนะคะ คุณพี่ทุกท่านเลยนะคะ ป้อนน้องทองดีได้นะคะผมคุณพ่อคุณแม่จ๋า ขยับตะกร้าป้อนผลไม้น้องได้นะคะ เพื่อสมทบค่าอ้อยค่าหญ้าให้ทองดีได้นะคะ แม่จ๋า แม่สาสีทรแม่จ๋าแวะทองดีหน่อยนะคะแม่นะคะ เห็น user คุณแม่สาสีทรไวๆค่ะแม่จ๋า ฝากอ่อนๆนะคะแม่จ๋าเมตตาน้องช้างทั้งสองเชือกด้วยนะคะแม่จ๋า อย่าเพิ่งเลื่อนหนีอย่าเพิ่งเลยผ่านน้องไปไหนเลยนะคะแม่ๆนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่จ๋าใจดีเมตตาน้องทองดีกันก่อนได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ท่านละเล็กท่านละน้อยให้ทองดีได้นะคะแม่ๆจ๋า ชุดสองชุดทองดีก็ดีใจมากมายเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ยังคงเฝ้ารอยังคงเฝ้าคอย ความรักความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนอยู่นะคะ อย่างน้อยๆ user ทองดีก็ไม่โดนปิดเนาะคุณพี่จ๋า ยินดีต้อนรับนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า น้องทองดียินดีต้อนรับคุณพ่อจ๋า คุณแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะ ป้อนผลไม้น้องได้นะคะ แม่แม่จ๋า เมตตาทองดีด้วยนะคะ โอ้พ่อควานภูมิจะไปแล้วเหรอ ฮะ วาย ทองดี <laughs> ทองดีพ่อควานภูมิไปแล้ว ทำยังไงดีเรา อ่ะ อันนี้คือ น้องทองดีในเวอร์ชั่นที่พ่อควานภูมิไม่อยู่นะคะผมทุกคน มาดูนะคะผมถ่ายวิดีโอไว้ให้พ่อควานภูมิแล้วนะ พ่อควานภูมิมาดูทองดีเด้อพ่อควานภูมิ <laughs> แกปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม สวัสดีคุณแม่นะคะ สวัสดีคุณแม่ JAAE สวัสดีค่ะแม่จ๋า สวัสดีคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าใจดีทุกท่าน นะคะ ป้อนผลไม้น้องได้นะคะแม่แม่จ๋า พี่พานุพงศ์สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่เติร์ดด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะผม คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า ป้อนผลไม้น้องได้นะคะผมคุณพ่อคุณแม่จ๋า เพื่อสมทบต่อยอดค่าอ้อยค่าหญ้าให้ทองดีได้นะคะ คุณพ่อจ๋าใจดีทุกท่านเลยนะคะ อันนี้แสดงว่าปิด อ๋อ นี่เช นาน สวัสดีคุณแม่จุ๊บแจงนะ สวัสดีคุณพี่มานีสวัสดีครับ พ่อควานภูมิมาดูทองดีเด้อพ่อควานภูมิ ภูมิเอ้ย ภูมิเอ้ยภูมิ ภูมิอยู่ไสว่า มาเบิ่งทองดีเด้อภูมิเด้อ มาดึงมาเบิ่งหน้าทองดีเด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋า ทองดีก็อ้อนใหญ่เลยนะคะคุณผม นะคะผมคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะคะ ฝากคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าใจดี เมตตาป้อนผลไม้น้องทองดีก่อนได้นะคะ ชุดสองชุดก็มีค่านะคะแม่แม่จ๋า หนึ่งชุดสองชุดก็เรียนเชิญได้เลยนะคะผม คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ แวะป้อนน้องทองดีก่อนได้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ขยับตะกร้าเมตตาน้องกันก่อนนะคะ พี่พรสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ควันจะหลับแล้ว แม่ควันหลับไปแล้วคุณแม่จ๋า ทักทายคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีพี่พรด้วยนะคะพี่พรจ๋า แวะเคาะจอเคาะใจให้ทองดีด้วยนะคะผม พี่จิราพรสวัสดีนะคะ พี่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า เมตตาน้องทองดีกันก่อนนะคะ คุณพ่อจ๋าใจดีใจบุญ ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ท่านละเล็กท่านละน้อยได้นะคะแม่แม่จ๋าโอ้ยทำไมแม่ขวัญจะหลับแล้ว ใส่เสื้อกันหนาวก่อน หนาว หนาวหนาว ขอบคุณพี่พรที่เคาะหัวใจให้นะคะคุณพี่จ๋า เอ้ยหนาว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 เย็นเย็นเย็น สวัสดีคุณพี่หนิงนะคะพี่แบมแบมสวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะ น้องทองดีสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะคะผม พี่ออนอุมาสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ป้อนน้องทองดีได้นะคะพี่ๆจ๋า ขยับตะกร้าป้อนผลไม้น้องได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า สวัสดีป้าแจ้นะคะ สวัสดีคุณพี่100บัวเหล็กดัดสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทานอะไรไม่ให้ง่วงก่อน ปรับหน้าจอไม่ได้ว่ะ